You know me. You know me all too.
การที่ระดม การที่ระดมความร่วมมือของแฟนคลับเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าอายนะครับอย่าไปคิดว่าเรากำลังอยู่ท่ามกลางวิกฤตแต่นี่เป็นโอกาสโมเดลที่ FC Phuket กำลังเริ่มนะจากนี้อาจจะเป็นโมเดลที่เป็นตัวอย่างของหลายสโมสรในประเทศไทยที่ ลุ่มๆดอนๆลักษณะเดียวกัน นะครับผมก็อยากให้เราเชื่อมั่นเชื่อในพลังนี้นะครับผมเชื่อว่า Phuket จังหวัดมีล้านกว่าคนผมสัมผัสจังหวัดที่มีคนอยู่แค่ หลักแสนคนสามแสนที่ชัยนาทคนดูเต็มสนาม นะครับอ่างทองคนดูเต็มสนาม จังหวัดเล็กๆนะครับสุพรรณมีหกพันคนจังหวัดใหญ่เดินทางลำบาก Phuket จังหวัดเล็กมีคนกว่าล้านคนนะครับเเรามีศักยภาพผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะจ่ายเสียสละค่าตั๋วที่มีมูลค่าอยู่ตอนนี้ยี่สิบบาทแปดสิบบาท เข้ามาอยู่ในสนามมากขึ้น นะครับโครงการนี้ อยากให้ ถึงแฟนคลับช่วยกันนำแฟนบอลกลับเข้าสู่สนาม อันนี้เป็นอาจจะเป็นการ เป็นภาระของแฟนบอลแต่ผมเชื่อเพื่อความสุขในอนาคตของพวกเรา ใน Phuket ทุกคนนะครับจะช่วยให้เรามีสโมสรแห่งนี้ต่อไป นะครับแล้วก็ที่สำคัญใน ในด้านของสโมสรเนี่ยจะมีแผนระดมทุน ซึ่งระดมทุนครั้งนี้ จะเป็นการนำหุ้นของสโมสร สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือได้เป็นผู้ถือหุ้น นะครับใน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับแล้ว มีสิทธิ์เป็นเหมือน season member หรือตั๋วปีของสโมสรในที่นั่ง วี ไอ พี ซึ่งมีอยู่พันกว่าที่นั่งแต่หั่นออกมาพันที่นั่ง นะครับอันนี้ผมก็ต้องเรียนกราบขอโทษแฟนคลับด้วยที่จะเป็นต้องใช้พื้นที่ใต้อัฒจันทร์ ที่มีหลังคาเพื่อ ระดมทุนเพื่อรักษาสโมสร FC Phuket นะครับซึ่งซึ่งจะมีมูลค่าที่นั่งเนี่ยหมื่นบาทต่อปี หมื่นบาทในครั้งนี้นะครับเราต้องการระดมทุนเนี่ยหมื่นบาทมีพัน พันคนพันที่นั่งนะครับแล้วเราจะได้ทุนสิบล้านบาทซึ่งเป็นประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายในปีนี้ซึ่งเท่าที่ผมดูตัวเลขเมื่อวานผมเชื่อพี่จักรก็คงอยู่ในที่ประชุมนะครับเราจะทราบว่าสโมสรเราน่าจะมีการขาดงบอยู่ประมาณสักสิบเจ็ด สิบแปดล้านบาทนี่เป็นสิบล้านที่น่าจะเกือบเกือบครึ่งในขณะที่ ภาคการตลาดต่างๆที่ผมมีทีมงานเนี่ยคงจะช่วยนะ คุณบริษัทคุณสุภานุเนี่ยช่วยกันให้ให้ทีมมีมูลค่าเมื่อมีทีมมูลค่าเนี่ยจะสปอนเซอร์จะมาเราจะใช้ connection ทั้งหมดที่ที่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมีเนี่ยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอเรียน กับ FC Phuket แฟนคลับทุกท่านนะครับว่า คุณไพฑูรย์ผมคุณเล็กและพี่สอนนันท์นะครับรวมถึงทีมงานเนี่ยจะ ทุ่มเท สุดความสามารถด้วยหัวใจเพื่อเพื่อรักษาสโมสรแห่งนี้ครับเพื่อ Save FC Phuket ขอบคุณครับ